เลย
ทำวันเสาร์อาทิตย์ไง จันทร์ถึงศุกร์ก็เพราะวันศุกร์มันจะหายใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ก็เป็นใหม่
ไปตีมั่ง ฉันตีหนึ่ง
พี่ถอดรองเท้าไปแล้วเนี่ย
ถอดก็ถอดใส่ใส่มามันอื่นก็ถอดใส่ใส่ไม่ได้
อืม
รออยู่จะเอาคืน เมื่อวานแพ้ ทุเรศมาเอง
หืม
แพ้อย่างทุเรศมาก
ให้ พี่ชายเหยียบแล้วไม่ได้ มันไม่ลั่น
เหนื่อยไหมมุก
มันเจ็บแขน มันตีแรงไม่ได้
ต้องตีแบบวันนั้นน่ะที่ไม่เจ็บแขน
เออจะตีแรงได้หน่อย
พุ่งปุ้ง
มันตบหรือมันตดยังไม่รู้เมื่อกี้มันกูตอน
ไอ้แม็กออฟเลย
แบบ บอกตบบุ๊ก
ก็ลองอยู่นะแรกๆอะรับลูกตบไม่ได้เลย
ได้มันจะตี
เซตแรกอะ
ดีขึ้นนะ
เล่นอะไรก็ไม่
โอ้ยเหนื่อยชิบหายเลย
ก็มาติ เสร็จแล้วเนี่ย รออยู่เนี่ย เอาลูกน้อง ไม่มีลูกนะ
มองไม่เห็นหน้า
แต่ดีหน่อยอยู่โรงเรียนใหม่นะไม่มีของหาย ไม่มีเงินหาย
อืม
ถ้าเป็นที่เก่านะ ซุมหมู่โจร
อืม
ตกฟากดาวโจรมาเกิดหลายคนจะบอกเลย
อ่าแล้ว
เคยมีครูเงินหายเป็นหมื่นเก็บค่า เงินโรงเรียนสหกรณ์
อะไรยัง
สองลูก
มันลั่น
นี่ไปเมื่อไหร่พรุ่งนี้ เอารองเท้าเข้ามาเถอะ ไป
มีประกัน
ทิพยะ ของทิพยะเลดี้
กูก็มี
เอารองเท้าเข้ามา เอาไปเปียกน้ำทำไมล่ะ
เหนียว
เอามาดิไปเร็ว เดินมาดิเดินมาดิ เช็ดเท้าแล้วเนี่ย
ไปโรงพยาบาลปิ้นเด็ก
ไปปิ้นมันดิ
บอกว่า
มือฟาด
ล้ม มือกับข้อเท้าพลิก แค่นั้นแหละ
มือฟาดเลยมันเจ็บมือ บอกว่า เอาฟาดไปทีดิฟาดโต๊ะ
ขอยาแก้ปวดทากล้ามเนื้อแค่นั้นแหละเขาก็แค่ตรวจนิ้วไม่ได้ร้าวไม่ได้อะไร
กินข้าวก่อนไปหาหมอ
ถ้าเขาจับฉีดยาก็บอกไม่เอาค่ะขอแค่ยากินยาพ่นพอ กินทาพ่น
หาพ่นนะแป๊บเดียว
คอกเสีย
ไอ้กระป๋องเหลืองอ่ะโหชอบใจ
ไปปิ้นสองเลยง่ายดิไม่มีคนเลย
ใช่ไอ้ฝั่งน้ำโพหนึ่งไปกลางคืนไม่ได้นะโอ้โหบานเลย
ไปปิ้นสองที่
ผมนั่งรอกันเกือบ2 ชั่วโมงไม่ได้ทำ
คราวที่แล้วที่ปวดหลังเฉียบพลันก็ไป ก็เที่ยวแบบแป๊บจนขยับไม่ได้เลยเดินแบบ
โดนอะไรมา
ก็บอกมันล้มก้นจำเบ้ามันจับมอเตอร์ไซค์
ใช่กัน
แต่แค่บอกล้มข้อมือกระแทกแค่นั้นแหละก็ได้ เบิกให้คุ้ม ใช่ thank you เบสตบอัดหมอเลยอะเมื่อกี้นะ อย่าร้องอย่าร้อง ลูกมันนั่นลูกมันนั่น ตกมาก็ตายหาแล้ว